คนมาเบ่งการตามสิ่นดูว่าการทอผ่ารุ่นซื้อทอดบัดนี้น้องดาจะพาทุกคนมาชมขั้นตอนในการทอผ้านำกันเลยทำอิดเทาเกี่ยมทอไว้ก่อนซองทอนะมันมีสองอย่างเาสิเอาทอยยางก็ได้หรือว่าทอ เพราะไม่เพราะไม่มันมีลายอยู่บ้านเขา บัานี้ยอยากอธิบายให้ทุกคนิึงตัวนี้คือเฮาาอิงใส่ที่ว่าเฮาเห็นตัวจริงในท้องทิ่นในบ้านเฮาแต่ว่าเออท่อเนี่ยกับมันมันมีอยู่สองประเภทหรือว่าสองอย่างบางคนนินยมเอาทอ่อทอ,อยางพลาสติกคือทอ่อจากดีดน้ำส้มต่าง,างๆมาประยุกต์ใส่คือเขาตัดมาเป็นท่อนลักษณะนี้มันยาวสัมนียแต่ว่าตัวนี้เป็นฝ่ายเคลนเองที่ว่าดอกฝ่ายแท้เลยดอกฝ่ายแทย้ร้อยเปอร์เซ็นต เปอเซนมีแต่เามายอมสีแต่ว่าตัวนี้นะเป็นฝ่ายทุเลคือว่าเขานำเข่าจากประเทศไทยอันนี้มันคือทอใหม่จากธรรมศาสตร์คือยูบ้านเฮาน่ยยังใส่จากธรรมศาสตร์หลายอย่างแต่ว่าเรื่องคุณประโยชน์มันทออย่างกับทอใหม่มันกันเดียวกันใส่ดีขึ้นกันบดต่างแต่วบาการนิยม การนำใส่ของคนเฮามันต่างกันบัาเนี่เขาจะพาทุกคนไปเบ่งขั้นตอนในการตั้มชินเลยดีอีกเรงหนึ่งนี่แม่นซินโซแม่ทุกคนอันนี้เป็นซินเผาโซสสำหรับเผาโซกับเผามังกรแม่นเผาเดียวกันนู่น้อง,น,องน่ะแ,นแต่ว่าเผาโซ่จะอยู่พังไทยสำหรับเพามังกรแม่นจะอยู่พังลาวก็คือมีอยู่แข่งขงมวน กับแขวงสวาาัสดเขตแขวงสวาารสดเขตเนี่ยจะมีอยู่เมืองนองเป็นชนหลายนอกจากนั้นก็นยังมีเมืองสิปโพนเมืองพีนและการลายเมืองเพราะว่าเขากระจายกระจายอยู่บางคนก็ไปสร้างครอบครัวอยู่ท้องทินอื่นเมืองอื่นแขวงอื่นแบบนี้นะแต่ว่าก็จะมีบ่หลายนอกจากที่ว่าเมืองนองมันมีลายสาหรับสินน้นโซนแมนตำหยากนองนดะแม่บนนอกแม่เนาะอันนี้เนี่ยคือเฮาเาเห็นตัวจริงนเนาะนอกจากอแม่คนเดียวที่ว่าสมัครตำชินโซได้ ก็คือลื่นสืบทอดนี่แม่นยังยังบ่ิามบตำใดแต่ว่าคือทุกคนกับพยายามสืบทอดเก็บรายละเอียดไว้อยู่สำหรับชิ้นโซ,โซนี่เพื่อน,นีเหม่นชิ้นใหม่ราคาก็จะแพงคือทุกอย่างเหม่นใสใหม่อันนี้เหม่นไฟาฟเข็นเองอันนี้เหม่นไฟทะเลแต่ว่านอกจากนั้นเหม็นใหม่ทุกอย่างเลยส่วนสินที่น้องดา่าเรานุ่งนี่ก็เป็นสิน แม่ชิ้นมังกง,ง,ก,งกับเสื้อที่ว่าเป็นเสื้อมังกงเสื้อเก่าเก็บเลยน้องด่าเรานั่งสาธิตให้ทุกคนไปเบิ้งสื่อสำหรับชิ้นโซนี่เรายังทำบอดายเธอแต่ว่าถ้าเรามีความขยันเรามีความดุมันอีแม่พเพิ่นก็คอยสอนไปเธอเลาน้อยเธอเลาน้อยอุปกรณ์ก็คือเก้านี่จะมีพวกนี้สลับ สีได้๋ยสซีเมนอามาจากในในซีมันนู้บอกเรืออีเมลเราบริบอีเมลเราบริบอกเออสีนี่เนาะคือกระปเจ้าจะหูไล่้ลยก่อนน้องดาอีกสําหรับสีสีขาวนี่แมนบางเถื่อมันจะเป็นน้ำใหม่เลยเพราะว่าไม่สีขาวสําหรับสีฟ้าสีเขียวนี่แมนเขจะเอาสีมายอมกับสีแดงนี่แมนสีที่ว่าเอาจากต้นฟาง แกมันเปยอมสำหรับซีเรื่องซีชุดท้ายนี่แมนเอาเครือแฮมจากธรรมชาติมายอมมาตม้มจะมันมีคลิปก่อนที่เบาเฮียงถ่ายให้ทุกคนได้เบงิงจะให้น้องดาสถิตได้ซํำนี่แต่ว่าเฮาบันิเฮาจะมาเบิ้งสินต่อไปนี่ชินของน้องดาตั้มเองแต่ว่าตอนนี้นะอีเมเพิ่นเพื่นแกะให้ไลนยหนึงเพราะว่าบางไลายกับน้องดาเปาสมตตาตตั้ เองได้เบิดนี่มาหอดชิ้นมังก่อแล้วชิ้นลักษณะคลายคือกันกันกบน้องดานุงเลยเป็นชิ้นสามสั้น,นอันนี้เหม็นแ,แม่เ้าพเจ้าเองทักไทยเอฟซีตแม่เราบ่เข้าใจเราคันบอสซาเราเราเราเข้าใจอยู่แต่ว่าววเราเรากับบ่าได้เบิดฝ่ายคือเก้าอันนี้เป็นต้นฟางอันนี้แม่นเครือแฮมจากธรรมศาสตร์อันนี้ต้นฟางกับเขาเจ้าปลูกอยู่ในบ้าน แต่ว่าสีขาวแมนไมไหมมันมีสีขาวอยู่แล้วสําหรับซีนี่แมนยอมตัวนี้ม,มันยอมยอมมดยอมมันสีจากห้างจากตลาดต,ต่างๆสลายแมนทุกอย่างจะนาเข้าจากประเทศไทยคืออีเม่เพิ่นกะแกะให้น้อยนึงเป็นบางส่วนน้องดายังบอกอใจก็คือคำว่าซื้อท่อกับแบนซืไ้ได้เองเบิด ก็ต้องมีผู้ใหญ่ที่ว่าผู้มีความชำนาญคอยบอกคอยสอนนี่ระบายจะไปหรือว่ามันจะไปจะเกลื่อนไปมันยากเดี๋ยวทุกคนคันคือเอาเข้าใจ พากสกเกีดึงเส้นผ่ายกับเส้ยนน้น้อยหนูไปตีนกเกี่ยดโจกนี่คือโจกนี่คือเกี่ยดโจกนี่แหละน้อยนี่เลยมันกับยากอยู่เป็นเส้นซ้ำๆเลยทุกคนให้น้องดาให้แม่แปลงหน่อยนึงเพราะว่าน้องดาบเข้าใจในมงนี้ก็คือเราเรากะยืนยืนเบิ่งทุกคนนี่เรากะยืนเบิ่งให้ให้คือแม่แม่เพิ่นสอนก่อนแต่ก่อนเราก็เคยเคยต่ำอยู่ประมาณว่าเคยต่ำแต่ว่ามันมีมงที่ว่ามันยากสุด คืออีเมต้องบอกนะกลับ,บบนี้เราุ้ชุดถอดกับศัยผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแมนะ่มาบอกมาสอนอันอยากถามน้องดาเบิงว่าชุดที่น้องดาใส่นี่แพงอยู่บ่เป็นยังไงทุกคนคิดว่าชุดประจำศาสตร์หรือว่าชุดประจำชนเผ่าของชนเผ่ามังกรที่น้องดานุ่งในตอนนี้ทุกคนคิดว่างามบอกถ้าว่างามก็อย่าลืมเขมาเมนให้น้องดาเด้วว่าหรือว่าชุดใดที่ให้น้องดาปรับเปลี่ยน นุงสินจุกมังกรเสื้อมังกรแล้วก็เก,ก้าพ่มเขาสาติตเขาตำให้น้องดาตำเป็นขั้นตอนจะซื้อให้ทุกคนได้เบิงได้ชมเห็นเอฟซีหล,ลายลคนที่ว่าจะเบิกน้องดาตำสินว่าเป็นบอและยังให้น้องดาเก็บหักษามุูลเสือที่ว่าพ่อแม่เพิ่นมีให้มานะอยากให้มันอยู่มันคงกับ ่นเผาเฮาตลอดก็เลยเมื่อนี้นะบองเฮียงมีเวลาแล้วก็จัดให้นองิ่นถ่ายเก็บรายละเอียดให้นอง้า่งเห่งอนนี้มยาตนงนี่นะนนต้เนีนะจตอนเนยเ่งวเนเน่ มันนี้คือหลังจากที่ว่าอีเม่เราเก็บรายละเอียดให้น้องดาแล้วน้องดาขึ้นไปทาเองแต่ว่าคือเราทาซองสมุอก่อนเหมือนเท่ากับบถ่ายให้ทุกคนในเบิง่งแต่ว่ามาเบิ่งตอนนี้ว่าน้องดาเราทาเป็นบ่อหรือว่าเราเป็นเพียงพอันสร้างผาาซื่อๆกับให้ทุกคนมาเบิ่งนํากันแต่ว่าเฮาเสียดายเฮาบบมีขั้นตอนคือในอดีตในอดีตจะมีฝ่ายเราฝ่ายจากธรรมชาต รากาทุกอย่างจากธรมรมศาสตร์เบิด์ตกซูมือนี่เพิ่นเริมเพิ่นเริ่มบนิ้นมนยมปลูกแล้วเป็นดอกฝ้ายเพราะว่าขั้นตอนมนันยากกับราคาที่เขาขายมาก,กับราคากระโบซูง้า้าเฮาคิดโบพิษนี่คือสุดที่น้องดานุ่งนี่ราคาประมาณอยู่อยู่ทีประมาณสี่พันบาทเป็นสุดที่น้องดานุง่งสำหรับสุดสำหรับสินทีว่า คือสม,มงกองตํานี่เขาเจ้าไปใส่ยังไงน้องดาสุดลายแมนเขาเจ้านุ่งเวลางานแต่งก็คืองานดองกันแหละนุ่งในงานดองสำหรับอันสม,มกองนิยมนุงน่งหนึ่งแมนสิ้นหมุกสองแมนสิ้นจบกที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเองด้วยมือทุกอย่างแมนทอด้วยมือ กาถือว่าคันเข้าใจในกับเบาหนกไปเลยเนาะมันมันก็นงายอยู่ทาเขาเข้าใจแต่ว่าไม่มันจะเฮ็ดหากกว่าผายในการย้อมสีเก็บหลายต่างๆกันเนาะราคากะแตกต่างกันระหว่างผายกับไม่มมบันนี่จะขอฝากเหตุของเบาเฮียงเองก็คือพิมพ์คำว่าพิมพ์เป็นภาษาลาวพิมพ์คำว่า เผามังกรเมืองนองเป็นภาษาลาวเพศตัวนี้เหม็นเบาเหียงใสในการขายสินโดยเฉพาะเลยก็คือขายสินกระตางขายสินมังกรสินมังกรเหม็นชิ้นอันใดสำหรับชิ้นมังกรเหม็นชิ้นพี่น้องดานุงก,กับเสือแบบนี้ทาวาคนใดอยากอุดนูน่นอยากส่งเสริมให้น้องดาให้หชิ้นของเผามังกรอ,อยู่น้ำเหาไปตลอดชีวิต ส่วยสนับสนุนส่วยอุดหนุนให้น้องดาคือน้องดากะเริ่มต่ำแต่ว่ากะต่ำโบมเมนอาซีบดอกะวาต่ำแต่ต่ำแต่ช่วงเวลาพักเฮียนช่วงอื่นเหมืนคือช่วงเฮียนมันหลายกว่าพักนะทุกคนคือน้องดากับเฮียนไกลในเป็นบางคนามว่าน้องดาเฮียนอยู่ใส่อันนี้กัขอตอบน่นนี้เลย น้องดาแม,มนเฮียนอยู่หงเฮียนมสชนเผ่าอยู่แขวงสวรรคเขศตซึ่งเป็นหงเฮียนของรัฐบาลเลี้ยงเขา่าวเลี้ยงนำเลี้ยงอาหารต่างๆนับแต่ปุ้มทรงเสื้อสิ้นยังต่างๆเหม่นของรับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพทว่ายุทธบ้านทุาาทกยากเหม่นอาศัยเฮียนเฮียนชนเผ่าปีนี่ม6ปีซีมาเดือนเก่านี่ก็ได้ขึ้นม7เ,เป็นปีสุดท้ายเป็นปีสุดท้ายแล้ว จบไปกับวู้ฮัวจะได้เฮียนยังต่อกับคันมีเงินกับได้ไปเฮียนคันบ่มีเงินกับคือจะได้ยุ่เฮือนนี่แหละสืบทอม,มุนเสืออันี้งามของชนเผ่าเฮา ให้ทุกคนเบิร์งันชินา่าชินา่นนาน้องดานคือเวลาเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานกับจริงจังกับเบียกกับงานตามตํามนี่ก็สำคัญที่สุด คือเ้าต่ำให้มันแน่นนี่ตัวนี้คันเ้าต่ำโบแน่นนี่เห็ดห้สิ้นน่ะมันคล้ายวเวลาเ้านุ่งมันกระหงังตัวนี้ก็คือสําคัญที่สุดแต่ว่าตัวนี้มันจะอยูท่ทางไหนเด่ทุกคนคือห้านุ่งมันจะเห็นในทางนี้อันนี้เป็นทางในทาวาท่าวาไพาเคยต่ำก็คือซีเข้าใจดีชูจักดีแต่ว่าเขากับบุหูรายละเอียดแต่ว่าเคยเห็นเกิดมาก็เห็นแม่เห็นเอื้อย<ๆ>เห็นหนาบะผัส<ๆ>เห็นหนาสาว<ๆ>เห็นอ่าวอา อยู่บ้านนะพากันตั้มมานะนส่วนทอางกรองนี่บางบ้านนี่บางมือบานนี่มีหอดผู้ชายที่ว่าตั้มเป็นกว่าผู้ยิง,อ,งอ,อีกกาบตบต่างกันกับอยู่พังไทยทังไทยก็มีผู้ชายตั้มะว่าผู้ใดทนัดแพ้เขาดุเขามันเขากะตั้ม ลูกสาวจะดำเป็นสินมังกรสินมังกรเขาจะเอานสินจกสินจกก็เป็นสินของสุมพามังกรตัวใดยังโบได้ก็ให้อแม่เรามาบอกเราปรับเปลี่ยนนะฮะหัวคันมันพิษแล้วเขาแก่ยากแก้ได้อยู่แต่แก่ยากสำหรับคนโชนนี่ก็ต้องดูก็ต้อง มั่นในการสอนน,น,นะะต้องใจเย็นคือเขาเป็นครูสอนอหละถ้าเอาใส่อารมณ์ไปเขากับบมฮูคำว่าซูชิบพอรกับแบบนี้แหละต้องมีผู้นำผู้ที่สอนสมั่นสอน มันเบิงว่ามันถือหรือวันผิมดมางเดยที่มันผิดเท่ากับปั๊บเปลี่ยนไปนั่มแต่ว่าคนเฮียนจะเข้าใจไวกว่าคนที่บบเฮียนตอนนี้โบแม,มนเท่าประมาทถนอกคนเฮียนเนี่ยเขาจะพู้ว่าเอาตัวนี้จักเซนตอนนั้นจักเซนแบบลักษณะคือเฮียนหนังสือเนี่ยแหละคันเฮาดุนะแต่ฉลาดนะคนเฮียนนะเขาขี้ขนเฮ็ดนอกจาก ูทีพ่อแม่นะมันสอนมันบอกมันใส่ให้ลูกลานหูอันใดทิ้งมันอยากเฮากับสมาผ่านใดสำนี้มันก็ง,ง่ายเพราะว่าอยู่บ้านก็เกือบหูมัทุกคนตะกี้นะ่ะชนเผ่ามังกองบ่มีเงินที่ไปซื้อ สินจากหานต่างๆและการในหานก็ยังบ่มีสินมาขายกันโดยที่ว่ามาประยุกต์ใส่ในการตําผ้าเท่าผ้าตําสินตําเสื้อผ้าอย่างต่างๆนะมาใส่ในชีวิตประจําวันมาใส่ในครัวเฮือนตําให้พวตําให้พ่อให้แม่คือมันมีเสื้อผ้าของสภาพระมงกองเองมีแผ่เบี้ยงมีผักคิดมีผ้าห่ม มีสินมันกับมีม,ม,ม,มีมีทุกอย่างะนะทรงกับมีเสื้อกับมีเพกับมีพากับมีอีหยังกับมีถี่ว่าเป็นของสินผ้ามังกรเองสำหรับสมัยก่อนเหมือนทุกอย่างเหมือนปลูก,อกเองคือปลูกไม้เลี้ยงมอนปลูกฝายดอกฝายอยู่ในไห้ในสวนแบบนี้แต่ก่อนนะแต่่วงมีนนะ โซนนี่น่ะยังมีแต่บางครอบครัวบางโคเฮนเท่านั้นอยู่ในเฮือนเฮียงนี่มีสามคนตำมีสามคนมีน้องดาแต่ก่อนน่ะน้องน้องสาวผูที่เอาผัวน้องสาวล่าแต่ว่าพู้นั้นเราได้ผัวเลยเรากลับไปอยู่บ้านอื่นเราก็ตำอยู่วันอื่นเลยตำอยู่เฮือนผัวแล้วบัดนี้อยู่ทั้งนี้เหมือนอีแม่เราตำซินโซคืออีแม่ไทยละลายขิด อันนี้นาอีเม่แล้วว่าคือบรหามันเปื้อนนะทุกคนคือเวลาเขาต่ำเนี่ยเดมันอิงนาทองเ่ากับสินเนี่ยมันอิงแล้วก็เอาแผ่มาปลุกไหวเพื่อบรใหามันเปื้อนตัวนี้มันคือเทคนิคมันคือวิธีของข้าเจ้าสินเผาโซอนุรักษ์สินเผาโเพราว่าเผาโซกับพผามมงกองเหมือนพผาอันเดียวกันตั้งแต่ว่ายายทิ้นไปอาศัยอยู่ประเทศไทยยังไงก็ฮักแพงกันคือเก้าเผาโซพผามมงกองเหมือน พี่น้องกั้นเพิ่นเว้าอนไดแต่ว่าเขากเกิดบ่ท่านดอกแต่ว่าเขาฟังเพิ่นเว้าพี่น้องเขาเอิดดอกพี่น้องคือกันกนแหละ <ไป S 1> <ป>ถ้ามีโอกาสมีเวลาเบาเหียนกับน้องดาอยากไปเยี่ยมยามพี่น้องอยู่ฝังไทยอยากไปหาเอซีไปหาทุกคนคือไถ่นใจดีเพิ่นเ่าา่าเห็นคอ,คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ี่ว่าให้น้องดาับเฮียงไปเที่ยวทะเลไปลินบานเพิ่นแต่ว่า ต่วนี้น่าเชียได้เพรว่าเป็นส่วงโควิดส่วงโควิดระบาดเทากับไปใส่บอได้สิ้นโซนี่มันอาศัยความขยันอาศัยความสํำนานเท่านั้นที่ว่าสมารถเห็นได้ทางมันกาย,ยากคือว่าเป็นร้อยลิดจะขออนุญาตทางพีมเม่นะคือตัวนี้นะเ็มบอดตัวพันเก็บพันเก็บแบบลายที่ว่าจะตมานะมันมีรอยก่าไม้มันยาก บางคนกับใส่ซองคนตำมันมันยากนอกจากนี้กับมันยังมีอยู่ทางลุ่มอีกมันมีทางลุ่มแต่ทุกคนนี่นี่อันนี้ขาเก็บลายลายมันทางลุ่มเส้นบนลายทางลุ่มนี่กับลายซิ่นทิ่แม่ตำน่ะมันเตะเลยคือขาเก็บลายลุ่มลายทึงก่อนก่อนจะสามาตำใด้อันนี้แหละความมันยาของซิ่นพอโซกับซิ่นพ่อมังกรนี่ เก็บลายเทิงเก็บลายลุ่มนี่นี่ทั้งลุ่มทั้งเทิงนี่นี่มันทั้งเทิงอันนี้เหม็นทั้งลุ่มลายเทิงกับลายลุ่มเหม็นอันเดียวกันแลให้มันไปเข่ากับสิ้นที่กำลังต่ำนี่นี่ราคากอยู่ประมาณห้าห้าหกพันบาทราคาแพงอยู่ยิงตามลูกค้าสั่งว่าอยากได้กวางซ้ำได ยาวซำได้เลิกซ้ำได้เขาก็จัดไปตามลูกค,ค้าเพราะว่าเอาเอาใจลูกค,ค้านะสิ้นตัวน้องดาต่ำคือกันลูกค,ค้าสร้างส้ำได้เขาก็เหตุไปส้ำนั่นอันนี้เมนเขาก็ถ่ายอยู่ในเฮือนเขาเองเลยถ่ายอยู่ในเฮือนเขาเองอยู่ในเฮือนนี่รายได้ลักก็คือต่ำสิ้นนี่แหละการต่ำสิน้นการคายสิน้นอยู่ฟังลาเอิน่าต่ำสิน้น เร่าตําหูตําหูเป,ปตํายังแม่ละตาําหูแต่ว่าฝั่งไทยเออวราทอผ้าอันนี้เหมือนอนเดียวกันตแต่ว่าเอิญอันนี้กับเก็บลายคือกันนี่แต่ว่ากะสมบายนี่เหมือนลุ่นซืบทอดสมาเ็ดได้ตัวนี้เก็บลายเทิงลายลุ่มคือกันนี่นอกจากลายเทิงก็มีลายลุ่มคือกันนี่ทุกคนนี่เห็นบอก แต่ลายมันตัวนี้ครับจบะเห็นคือตัวนั้นแบบลาดเป๊ะเลยเปะกับสินเลยบางคนนะเขาเจ้าตำสินเขาเจะเขาจะแกเสือมันมีคลิปหนึ่งที่เราไปเหงลงขเขาจะแกเสือทายแกเสือตำแต่ว่ามันพิษกดของซุ้มชนก็เลยลบทิมตอนนั้นบบหูแบบกดของ y o u ูทู e มันเป็นยังไงเขาก็นยังบบหูเนะาะบบแมนว่าเราอยาก เขาตั้งใจอยากถ่ายอยากให้งงมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าเขากับหูกดคือซูมมือนี่เขาเ,เริ่มหูแล้วว่ากดนําเป็นจังใดเขากปรับเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีถ่ายเขากับบทถ่ายที่ว่ามันผิดต่อนโยบายของสุมชนและกับกฎเกณฑ์ของยูทูบเป็นอย่งไรคิดว่าง่ายเบื่อยนักยาักมากกว่าสิแเหล่าพื้นหนึ่ง กาคือเก่าแหละถ้าว่าคนใดคิดอิดูตนลสงสารหรือว่าอยากสนับสนุนอยากสวยอุดหนุนกับสมาติดต่อหาเฮียงกับน้องดาได้ <c oughs> เห็นเอ็ดสี่ถามว่าเออถามเพิ่นเพิ่นถามว่าอยากได้เบอร์น้องดา <c oughs> เบอร์จังใดก็ดาบอกเพิ่นด้วย เบอร์เบอร์เบอร์หรือว่าอันเป็นลายก็ได้ให้เพิ่นติดต่อหาเออเราแบบเบอร์เนาะเบอร์มันนเราเราบนเรียนบนแอปบนเรียนยังนะมันยากก็คือคันมีเบอร์กับมันก็ใส่บร์อคือเก่าเพราะว่ามันอยู่คนละประเทศคือประเทศไทยกับประเทศลรามันก็โทรกันบรได้น้องดาเราก็ใส่แต่เบอร์เน็ตถ้าว่าทุกคนอยากติดต่อน้องดากสามารถแอดไปหาน้องดาโดยเฉพาะเลยกมีเพจอยู่เพจหนึ่งน้องดาตั้งว่า น้องดาซาเออน้องดาซามงกรงเป็นภาษาไทยแล้วก็มีเฟซบุ๊กน้องดาอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเฟซบุ๊กนี่น้องดาแล้วก็เอสอสเอเอลวีสมาร์แอัน้มาหาน้องดาได้แต่ว่าน้องดาบอสู้จับโทรศัพท์ถ่าป่าบริตบบททุกคนกับ ต้องขอภัยนำเพราะว่ามันกับแบบนี้แหละนอกจากที่ว่าตําสิ้นแล้วก็ยังทำมาหากินคือหาดอาไม้หาว่าถ่ายบางส่วนให้ทุกคนในเบิ่งซชื่อๆแต่ว่ากลับไปหากเกือกผู้มือบ่วจะเป็นซ้อนกุ้งซ้อนปลาหาเขียดไอยังต่างๆก็เสียยาไ้เสียยา่วนกะมันกับเวี้ยของเห่าเฮาก็เห็ดไปผู้มือ เป็นังได้ทุกคนในการพ่อพาของน้องดาก็ใส่ได้อยู่บ่าการดั้มิมของน้องดาก่อนยังบอกของแถวปันได้ถ้าใครมีเทคนิคหรือว่าวิธีใหม่ช่วยบอกได้นในคอมเมนต์ได้เป็นจังได้ทุกคนสุดที่น้องดานุ่งงามอยู่บ่างามหรือขี้ลายช่วยคอมเมนต์ให้น้องดาได้น้องดาสิเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้อย่าลืมเข้าไปติดตาม ขอบใจทุกคนทีท่ติดตามนะหะก,กำลังใจมาตลอดก็ขอบใจ